ในที่สุดแพรก็มี Powerstation เป็นของตัวเองละค่ะ จากแต่ก่อนเนี่ยคิดว่าไม่น่าจำเป็นก็เลยไม่ซื้อ เวลาไปแคมป์อุทยานเนี่ยก็จะไปยืมของน้องมาใช้ แต่พอใช้แล้วมันติดค่ะทุกคน มันสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยทำให้เราไปไหนมาไหนได้โดยไม่มีข้อจำกัดด้วยนะ ยิ่งมีเขาไว้ในรถนะ โอ้โห เหมือนมีบ้านอยู่ในรถเลยค่ะ วันนี้แพรก็จะมารีวิว Powerstation ของแพรเอง ซึ่งก็คือ EcoFlow รุ่น River 2 ค่ะ ทำไมถึงเป็น EcoFlow เหรอ คือเวลาแพรไปแคมป์อะค่ะ แพรเห็นรุ่นพี่ที่แคมป์เนี่ย ส่วนใหญ่ 80% นะ ใช้ EcoFlow แล้วเท่าที่แพรสอบถามเรื่องการใช้งานเนี่ย feedback ดีหมดค่ะทุกคน อีกอย่างแพรชอบดีไซน์เขาค่ะ ดีไซน์เขามันดูเรียบหรูดูดี ดูเท่ดู smart อะคือดีอะชอบ ทำไมถึงเลือกรุ่น River 2 น่ะเหรอ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ค่ะ เขาเป็นรุ่นเริ่มต้นของตระกูล River นะคะ โดยเขาจะมี River 2 River 2 Max แล้วก็ River 2 Pro ค่ะที่แพรเลือกรุ่นนี้เพราะว่าแพรเป็นผู้หญิงไปแคมป์คนเดียวเนาะ แพรก็เลยอยากได้ขนาดที่มันเล็กกระทัดรัดที่สามารถพกพาไปได้ทุกที่โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนัก แล้วเห็นเครื่องเล็กแค่นี้แต่เขาชาร์จอุปกรณ์ได้ครอบคลุมเกือบจะ 100% เลยนะคะ โดยตัวนี้ค่ะกำลังไฟเขาจะอยู่ที่ 300 วัตต์เนาะ แต่ว่าเพื่อให้รองรับอุปกรณ์ได้มากยิ่งขึ้น เขาก็เลยมีระบบ X-Boost ที่สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง 600 วัตต์เลยค่ะ ซึ่งเวลาแพรไปแคมป์เนี่ยอุปกรณ์ที่แพรชาร์จส่วนใหญ่ก็จะเป็นแท็บเล็ตมือถือ ไฟ แบตกล้องพัดลม ประมาณนี้ ซึ่งกำลังไฟก็ไม่เกิน 600 วัตต์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เหลือๆเลยค่ะตัวนี้ แล้วพอร์ตชาร์จเขาก็มีครอบคลุมอุปกรณ์ที่เราใช้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น USB A USB C ช่องจุดบุหรี่ชาร์จในรถ หรือแม้กระทั่งช่องเสียบปลั๊กไฟบ้านที่ built-in มาแบบสำเร็จรูปโดยไม่ต้องมีตัวแปลงเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่แพรเลือกใช้ EcoFlow รุ่น River 2 เดี๋ยวแพรจะเอาเขาไปใช้แล้วก็มา feedback ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย แต่ก่อนอื่นเราไปดูสเปคกันก่อนค่ะตัว River 2 รุ่นนี้ดีไซน์สวยเท่ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวก หูจับอยู่ด้านข้างทำให้มีพื้นที่ด้านบนเอาไว้วางของได้ น้ำหนักเพียง 3.5 กิโลกรัม ผู้หญิงมือเดียวถือได้สบาย battery เป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต มี life cycle ถึง 3,000 cycle แปลว่าใช้ได้มากถึง 3,000 ครั้ง 1 ปีมี 365 วัน ถ้าเราใช้ทุกวันก็ใช้ได้เป็น 10 ปีเลยค่ะ ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะใช้ทุกวันเนาะเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยค่ะว่าตัวนี้ใช้งานได้นานมากกว่า 10 ปี
ความจุแบต 256 วัตต์อาวจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ 300 วัตต์ ซึ่งก็ถือว่าครอบคลุมอุปกรณ์ที่เรามักจะใช้ออกแคมป์ได้หลายอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ กล้อง โดรน แล็ปท็อป ไฟ ลำโพง โปรเจคเตอร์ ทีวี พัดลม หรือแม้กระทั่งตู้เย็นบางรุ่น
แต่ถ้าเราอยากใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟมากกว่า 300 วัตต์ล่ะ อย่างเช่นคอม PC เครื่องปั่นน้ำผลไม้ เครื่องมือช่างบางชนิด เครื่องซักผ้า ตัวนี้ค่ะเขาก็มีโหมด X Boost ที่สามารถจ่ายไฟได้มากถึง 2 เท่าหรือ 600 วัตต์นั่นเอง ซึ่งต้องไปเปิดในแอปพลิเคชันนะคะ แปลว่าเราสามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ทุกอย่างได้มากถึง 600 วัตต์เลยนะคะ โดยเขาจะมีพอร์ตให้เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าถึง 5 พอร์ตด้วยกัน ได้แก่พอร์ต DC ที่จุดบุหรี่เหมือนที่ใช้ในรถยนต์ USB-A 2 พอร์ต USB-C 1 พอร์ต และเต้ารับเสียบปลั๊กไฟบ้านแบบ 3 ขา แล้วถ้าเราใช้งานจนแบตเขาหมดล่ะ เราก็ชาร์จได้ 4 วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือชาร์จไฟบ้าน ซึ่งเป็นวิธีที่เร็วที่สุดและเร็วมากๆ เพราะเขามีระบบ fast charge ชาร์จจากแบตหมดเกลี้ยง 0% จนถึง 100% เนี่ยใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น เรายังจัดของแคมป์ขนของขึ้นรถไม่เสร็จเลยอะชาร์จเต็มแล้ว อันนี้คือเซอร์ไพรส์มาก หรือถ้าบางทริปเราไปแคมป์อุทยานเป็นอาทิตย์เลย ไม่มีไฟบ้านให้ชาร์จ เราก็ชาร์จในรถได้เลยค่ะ โดยเขาจะมีสายแถมมาให้สำหรับชาร์จในรถด้วยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงเอง หรือจะชาร์จทางแผ่นโซล่าก็ได้ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 3-6 ชั่วโมงค่ะ และวิธีสุดท้ายก็คือชาร์จโดย USB-C ค่ะ แต่อาจจะช้าหน่อยนะ ลืมบอกไปค่ะว่าอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นอกจาก Powerstation เนี่ย ก็คือสายไฟ 3 แบบด้วยกัน มีสายไฟที่ชาร์จในรถ สายไฟชาร์จไฟบ้านแบบเต้าเสียบ 2 ขา และก็สายไฟแบบเต้าเสียบ 3 ขาค่ะ การใช้งานก็ง่ายมาก กดเปิด เขาจะมีจอ LCD บอกสถานะแบตเตอรี่ว่าใช้งานได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์ กี่ชั่วโมง รับไฟเข้ามาเท่าไหร่ จ่ายไฟออกไปเท่าไหร่ หน้าจอตรงนี้ถ้าทิ้งไว้ 5 นาทีจะดับเองนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้เขากลับมาก็แค่กดปุ่มเปิด ซึ่งตรงนี้เราตั้งค่าได้นะ ว่าจะให้หน้าจอแสดงผลกี่นาทีถึงจะจอดับ หรือจะให้คาไว้อย่างนี้ไม่ดับเลยก็ได้ โดยไปตั้งในแอปพลิเคชันค่ะ เดี๋ยวแพรจะลองเปลี่ยนเป็นแบบ 10 วินะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ดับ เดี๋ยวตั้งแบบไม่ดับเลยแล้วกัน ถ้าจะใช้งานพอร์ต USB-A และ USB-C ก็เสียบชาร์จได้เลย แต่ถ้าจะใช้งานพอร์ต AC หรือพอร์ต DC ต้องกดเปิดตรงนี้ด้วยค่ะ
แต่ถ้าจะปิดก็กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ 3 วิค่ะ
เรามาดูฝั่งแอปพลิเคชันกันบ้าง โหลดแอป EcoFlow มาเลย แล้วเชื่อมต่อด้วยบลูทูธหรือ Wi-Fi มันก็จะขึ้น Powerstation ของเรา ซึ่งสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ อย่างอันนี้แพรเปลี่ยนชื่อเป็นแพรวีย่าเรียบร้อย กดเข้าไปก็จะบอกสถานะแบตเตอรี่ของเราเหมือนกับจอ LCD เลย Input เท่าไหร่ Output เท่าไหร่ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้อีกกี่ชั่วโมง แล้วเราสามารถสั่งงานเปิดปิด AC DC Port ผ่านแอปได้เลยนะคะ แล้วถ้าเราจะใช้งานโหมด X Boost กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกิน 300 วัตต์ล่ะ ก็ต้องมาเปิดที่นี่ค่ะ ไปที่ตั้งค่า แล้วก็กดเปิดตรง X Boost แค่นี้เราก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ถึง 600 วัตต์แล้วค่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับแอปพลิเคชันนะคะอ่ะแล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุล่ะ เกิดจ่ายไฟเกิน ไฟลัดวงจร หรือความร้อนขึ้นล่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเขามีระบบ Battery Management System ที่คอยควบคุมการจ่ายไฟ ป้องกันไฟตก ไฟเกิน ไฟลัดวงจร หรือความร้อนสูง ทำให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราลองเอาเขาไปใช้งานจริงเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะดีอย่างที่เขาว่าไว้หรือเปล่า วันนี้แพรจะไปออกทริปที่อุทยาน 2 วัน 1 คืนนะคะ ซึ่งไม่มีไฟฟ้าให้ใช้แน่นอน แพรก็จะใช้ไฟจากเจ้า Powerstation EcoFlow River 2 รุ่นนี้นี่แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวจ่ายไฟให้แพร เมื่อคืนแพรชาร์จเขามาเต็มแล้วนะ 100% เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปใช้กัน แล้วมาดูว่าจบทริปแล้วจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วการใช้งานจะเป็นยังไง
ด้วยความที่เครื่องเขาเล็ก แพรก็ใส่กระเป๋าสะพายขึ้นรถมาเลยค่ะ เอาไว้เบาะข้างเลย พอระหว่างทางต้องได้ชาร์จหลายอย่างแน่นอน ออกเดินทางได้สักพักก็เริ่มชาร์จมือถือแล้วค่ะ ด้วยความที่มือถือเครื่องนี้จะต้องเปิด map ไว้ตลอดเวลา ก็จะกินแบต แบตก็จะหมดเร็ว แพรก็เลยเสียบชาร์จคาไว้เลย อีกอย่างที่ชาร์จตามมาก็คือพัดลมค่ะ เพราะว่าแพรต้องรีวิวเส้นทาง ต้องถ่ายกล้อง GoPro ไว้ตลอด ซึ่ง GoPro มันก็จะ heat ง่าย ก็เลยต้องเอาพัดลมเป่าไว้ค่ะ ซึ่งตัวชาร์จพัดลมเขาก็จะเป็นเหมือนที่จุดบุหรี่นะคะ แพรก็เอามาเสียบกับช่อง DC ได้เลย และอีกอย่างที่ชาร์จก็คือแบต GoPro ค่ะ
เหลือที่ 50 วัตต์กิโลนะคะ
พอถ้า GoPro แบตหมดก็ต้องสลับแบตเอามาชาร์จ
แบต GoPro เราก้อนแรกก็หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะชาร์จแบต GoPro ติดแล้ว ใช้ไฟทั้งหมด 13 วัตต์นะคะทุกคน ตอนนี้เราชาร์จ 3 อย่าง ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จ พัดลม แล้วก็แบต GoPro
จากบ้านแพรไปอุทยานก็ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ และนี่ก็ถึงอุทยานแล้วค่ะ แบตเตอรี่เหลืออยู่ 73% นะคะ พอถึงอุทยานแพรก็กางเต็นท์จัดของ ซึ่งช่วงนี้แพรไม่ได้เสียบชาร์จอะไรกับ EcoFlow นะคะ น้องเขาก็อยู่ในกระเป๋าสะพายสีฟ้านั่นแหละค่ะ จัดของแคมป์เสร็จก็มาหาที่นั่งปิกนิกริมน้ำ แพรเอาของที่จะมาปิกนิกใส่กระเป๋าฟ้ามานี่แหละ ก็จะมีเก้าอี้ โต๊ะ EcoFlow แล้วก็ลำโพงกะว่าจะมานั่งฟังเพลงชิลๆเล่นมือถือริมน้ำสักชั่วโมงนึงแล้วค่อยเข้าเต็นท์ซึ่งระหว่างนี้แพรก็จะชาร์จมือถือกับลำโพงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามือถือแพรตั้งถ่าย timelapse กางเต็นท์ไปแบตก็ใกล้หมด ก็เลยต้องมาชาร์จไว้ ส่วนลำโพงก็ไม่ได้ชาร์จมาจากบ้าน ก็เลยต้องชาร์จไปเล่นไปนี่แหละค่ะ ออกทริปครั้งนี้แพรไม่ได้เตรียมชาร์จอุปกรณ์ให้เต็มไว้ทุกอย่างนะคะ ก็กะว่าจะมาใช้ EcoFlow ให้เต็มที่เลย อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าชาร์จหลายอย่างเนี่ยมันจะพอไหม แต่บรรยากาศตอนนี้มันชิลมากๆเลยค่ะ นั่งฟังเพลงชิลๆกับวิวสวยๆ แต่นั่งได้ไม่ถึงชั่วโมง ฝนก็ตกก็เลยต้องเข้าเต็นท์ค่ะ แพรเข้าเต็นท์มาตอนบ่าย 3:30ก็มาชาร์จอุปกรณ์เตรียมไว้สำหรับคืนนี้ ก็จะมีไฟหลายอันเลย มีพัดลม แบต GoPro ไม้กันสั่น แล้วก็มือถือค่ะ ซึ่งด้วยความที่เราชาร์จหลายอย่างเนาะ พอร์ตชาร์จที่มีเลยไม่พอ แพรก็เลยเอาปลั๊กพ่วงมาต่อเพิ่มค่ะ คราวนี้เหลือๆเลย ซึ่งแบต EcoFlow ตอนนี้อยู่ที่ 63% นะคะ แล้วทริปเนี้ยฝนตกตลอดทริปเลย แพรเลยไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ ได้แต่นั่งเล่นนอนเล่นอยู่ในเต็นท์นี่แหละ
ตอนนี้2ทุ่ม battery เหลือ 39% นะคะ หลังจากนี้แพรจะชาร์จแค่มือถือเท่านั้นเลย เพราะว่าอย่างอื่นน่ะมันเต็มหมดแล้ว ด้วยความที่ตอนเย็นน่ะแพรชาร์จหลายอย่างแล้วก็ชาร์จไปเยอะมาก เขาก็ทยอยทยอยเต็มกันจะครบแล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะ save แบตน้องเขาหน่อย ก็มันจะเหลือแค่มือถืออะไรที่เราจะต้องชาร์จอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเราใช้ถ่ายทำด้วย แล้วก็แบตกล้อง GoPro ด้วย ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าพรุ่งนี้แบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ตอนนี้8โมงนะคะ เมื่อคืนแพรชาร์จทิ้งไว้นะ ก็คือชาร์จมือถือกับ แบต GoPro ไว้ นี่ก็เหลือ 16% นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเต็นท์กลับแล้วค่ะ ก็ถือว่า 2 วัน 1 คืนใช้ได้เหลือๆนะ
ทุกคนคะตอนนี้ battery เหลืออยู่ 7% นะคะ เดี๋ยวแพรจะชาร์จในรถเลย ตอนนี้แพรอยู่น้ำตกไดช่องถ่องนะคะ ระยะเวลาจากไดช่องถ่องไปบ้านแพรเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอถึงบ้านแล้วเนี่ยน้องเขาจะเต็มมากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวเราชาร์จ อันนี้เขามีสายชาร์จมาให้นะคะทุกคน เราก็ชาร์จตรงตูดนี้ได้เลย นี่แพรแค่เสียบที่จุดบุหรี่ในรถไว้นะคะ ยังไม่ได้สตาร์ทรถนะ แต่ว่า เขาก็เริ่มชาร์จแล้วนะคะ เนี่ยมันวิ่งแล้วเนี่ยเป็น 10% แล้วค่ะตอนนี้ ไฟเข้าอยู่ที่ประมาณ 88 นะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ายังไม่ต้องสตาร์ทรถก็ได้ เนี่ยแพรยังไม่ได้สตาร์ทรถเลยยังไม่ได้เสียบกุญแจเลยอะทุกคน เดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูดีกว่าเนาะว่า ไฟมันจะเข้าเพิ่มขึ้นไหม
โอเค ตอนนี้สตาร์ทรถแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าไฟเขาเข้าเป็นเท่าไหร่ เริ่มขึ้นแล้ว 101 หยุดที่ 101ไหม ประมาณ 100ไหนๆก็ไหนๆแหละ ขอชาร์จมือถือไปด้วยละกันระหว่างขับรถนี่แพรชาร์จมือถือไปด้วยนะคะทุกคน โอเค เข้าใจแล้ว ก็คือถ้าเราสตาร์ทรถไว้เนี่ย input จะขึ้นประมาณ 100 วัตต์ แต่ถ้าเรายังไม่ได้สตาร์ทรถเนี่ยมันจะประมาณ 88 วัตต์ ซึ่งก็ชาร์จได้เหมือนกัน แต่ว่าสตาร์ทรถมันก็จะชาร์จได้เร็วกว่านะคะ ตอนนี้เที่ยง 2 นาทีนะคะ เดี๋ยวแพรจะออกจากไดช่องถ่องแล้วนะ แบตตอนนี้อยู่ที่ 11% input 100 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเต็ม 100% เนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการชาร์จที่รถ ตอนนี้บ่ายโมง 4 นาทีนะคะ ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ 42% ตอนนี้บ่าย 2 2 นาทีนะคะ ผ่านมาแล้ว 2 ชั่วโมงนะ แบตเตอรี่ 79% นะคะทุกคน
ตอนนี้แพรถึงบ้านแล้วนะคะบ่าย 3 4 นาที 3 ชั่วโมงนะคะ แบตเตอรี่ตอนนี้
99% นะคะทุกคน คือแพรชาร์จมือถือไปด้วยไงมันก็เลยอาจจะช้าหน่อย ถ้าไม่ชาร์จมือถือมันก็จะเต็ม 100% ไปสักพักแล้วแหละ
สรุปแล้วการออกทริป 2 วัน 1 คืนกับ EcoFlow River 2 รุ่นนี้แพรว่าเพียงพอนะคะ ด้วยความที่แพรถ่ายทำด้วย แพรอาจจะใช้ชาร์จเยอะเป็นพิเศษ ซึ่งถ้าเรามาแคมป์ปกติอะแพรว่ายังไงก็พอ แล้วถึงแม้ว่าแบตจะหมดระหว่างทริปเราก็ชาร์จในรถได้ค่ะ อาจจะชาร์จในรถทิ้งไว้ตอนกลางคืน เช้ามาแบตก็เต็ม งี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะไม่มีไฟให้ใช้ จะแคมป์เป็นเดือนหรือว่าแคมป์เป็นปี ก็มี Powerstation ไว้ให้สำหรับชาร์จไฟค่ะ นี่แพรกลับมาจากทริป แพรก็ลองเอามาชาร์จที่บ้านดูอีกหลายอย่างเลยนะคะ อยากรู้ว่า River2 รุ่นนี้จะชาร์จเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ครอบคลุมมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ชาร์จเสมือนออกแคมป์เลยค่ะ มีไฟ ลำโพง มือถือ iPad พัดลม ไม้กันสั่น ที่เพิ่มเข้ามาก็คือแล็ปท็อป ชาร์จหลายอย่างขนาดนี้ยังกินไฟแค่ 86 วัตต์เองค่ะ ต่อมาก็ลองชาร์จพัดลมไอน้ำมี 3 ขนาดเลย ไซส์กลางกินไฟไป 46 วัตต์ ไซส์เล็กถ้าเปิดแรงสุดกินไฟ 51 วัตต์ ไซส์ใหญ่สุดกินไฟ 166 วัตต์ ถ้าเสียบทั้ง 3 ตัวพร้อมกันกินไฟ 263 วัตต์ ไหนลองพัดลมตั้งโต๊ะธรรมดาสิ กินไฟไป 59 วัตต์เอง แล้วถ้าพัดลมเพดานล่ะ ก็กินไฟ 63 วัตต์เอง มาดูเครื่องฟอกอากาศกันบ้าง กินไฟ 63 วัตต์ น้อยนะเนี่ย ไหนดูโคมไฟหน่อย ไม่ขึ้นวัตต์เลยอะถือว่ากินไฟน้อยมาก มาฝั่งเครื่องมือช่างกันบ้างค่ะ เครื่องตัดไม้กินไฟประมาณ 293 วัตต์ สว่านกินไฟ 276 วัตต์ นี่เอาแบตเครื่องมือช่างมาชาร์จ กินไฟแค่ 20 วัตต์เอง ส่วนที่กินไฟมากกว่า 300 วัตต์ แล้วต้องเปิดโหมด X Boost ก็มีค่ะ อย่างเช่นตัวนี้เลย เครื่องตัดกระเบื้อง หม้อหุงข้าว เครื่องบดเมล็ดกาแฟ และก็เครื่องปั่นน้ำผลไม้ค่ะ แพรว่า EcoFlow River 2 รุ่นนี้ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เยอะมากแล้วนะ แต่ถ้าใครอยากใช้พวกไดร์เป่าผม กาน้ำร้อน กระทะไฟฟ้า ที่กินไฟเป็นพันๆวัตต์นะคะ แนะนำให้ขยับเป็นรุ่นที่สูงกว่านี้นะคะ แต่สำหรับการใช้งานของแพรแล้ว แพรว่ารุ่นนี้ก็เพียงพอค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับการรีวิว EcoFlow รุ่น River 2 แนะนำเลยนะคะตัวนี้ ใครสนใจแพรมีส่วนลดมาแจกด้วย เดี๋ยวแพรจะแปะไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย